สถานีนครปฐมมาแล้วนะครับ สถานีถัดไปเป็นสถานีโพงมะเดื่อนะครับโพงมะเดื่อ ผมขอแนะนำในการห้ามสูบบุหรี่นะครับ และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดบนขบวนรถนะครับ ขอเน้นย้ำนะครับ ห้ามสูบบุหรี่ และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดบนขบวนรถนะครับ หากมีการฝ่าฝืนนะครับ หากมีการฝ่าฝืนจะนำส่งสถานีถัดไปและให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเปรียบเทียบปรับตามกฎหมาย 5,000 บาท เพื่อสภาพแวดล้อมที่ดีในการเดินทางของผู้โดยสารท่านอื่นนะครับ ขอเน้นย้ำนะครับ ในด้านความปลอดภัยนะครับ ในการโดยสารนะครับ พยายามอย่าชะโงกหัวอย่ายื่นแขน หรือ ยื่นโทรศัพท์ออกไปถ่ายนอกรถนะครับ ด้านความปลอดภัยสำคัญนะครับ บันไดข้อต่อโดยสารเช่นกันระหว่างรถนะครับ อย่าพยายามไปยืนนะครับ ด้านความปลอดภัยแล้วก็สำคัญเช่นกันนะครับ ส่วนถุงขยะนะครับ จะมีการผูกไว้ตรงราวบันไดนะครับสองฝั่ง หน้าหลังนะครับทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ อย่าไปยัดไว้ใต้เบาะหรือใต้ที่นั่ง นะครับ อาจจะทำให้มีมดแมลงมาไต่มากัดมาตอม สำหรับผู้โดยสารที่ลงสถานีโพธารามโพธารามมีไหมครับยกมือหน่อยครับมีไหม มีกี่คนครับโพธาราม ของที่ประตูชานกลับอยู่ฝั่งนี้นะครับ ต้องลงบานนี้เท่านั้นบานเดียวนะครับ ส่วนห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำสังเกตนะครับ ก่อนถึงข้อต่อ จะมีห้องน้ำทางขวามือหนึ่งห้องนะครับ สามารถใช้ได้ นะครับผมในส่วนของเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ห้ามสูบบุหรี่นะครับ ผมขอเน้นย้ำสองเรื่องนี้นะครับสำคัญขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านให้ความร่วมมือนะครับ ขอบคุณครับ